โอเคครับ กลับมาต่อครับ พอดีเมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องนิดๆหน่อยๆฮะ
ไฟพระฤกษ์เปล่งประกายเรืองรอง เทพธิดาทะเลดาวแห่งผืนแผ่นดินชลบุรี จึงอัญเชิญไฟพระฤกษ์สถิตเสถียรสถาพรสู่กระถางคบเพลิง การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า ชลบุรีเกม
Yeah, this is the, to lighting the flame in the opening ceremony in of the Thailand National Games thirty-nine Chonburi Games.
ไฟ เนรมิตวิจิตรวาด ตระการตา ตระการใจ โรดไฟฟ้า ชลบุรีเกม ทองตระการ ฉายคืนวัน มิตรภาพ สมานฉันท์อันเรืองรอง
ผมขอ อ่ะฮะ ต่อครับ ต่อเลยนะฮะ คือต่อจากที่ผมได้พูดว่าหนึ่งคือเนี่ยมีบริษัทที่บอกว่าน่าจะเหมาะสำหรับ ทำพิธีเปิดปิดแต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าบริษัทดังกล่าวยังไม่พร้อมที่จะทำ พวกพิธียังไม่เคยลองงานพวกนี้เลยฮะ ยังไม่พร้อมทำพิธีเปิด การแข่งขันเลยครับ นั่นก็คือ โฟโนล็อก ซึ่งผมบอกเลยว่าผมดูผลงานของโฟโนล็อกก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ โฟโนล็อกน่าจะลองมาทำพิธีเปิดดูนะฮะ ผมบอกเลยฮะ เพราะทำไมน่ะเหรอครับ ผมได้ดู เค พี เอ็น Award เนี่ย โฟโนล็อกทำ เค พี เอ็น Award เนี่ยฮะ ทำ ทำ เค พี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบสอง เนี่ย ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ผมบอกเลยว่า โฟโนล็อกถือว่าทำได้ยิ่งใหญ่มากครับ ผมได้ดูจากความคิดเห็น นี่ฮะ ดูไปเรื่อยๆ เนี่ย แล้วดูฮะ นี่ทำไม แล้วผมจะข้อต่อไปนี้ผมจะตอบได้ว่า แล้วผมจะสามารถตอบ ผมจะตอบไปว่าทำไม โฟโนล็อกถึงเหมาะสำหรับที่จะเป็น ผู้จัดเรื่องพิธีเปิดปิดกีฬา Asian Games หรือกีฬาแห่งชาติ กีฬาเยาวชนแห่งชาติ และบลาบลาบลา ดูบ้างนะฮะ เพราะนี่ฮะ ดูนะฮะ ดู นี่ นี่แหละฮะ ของจริง อืม มันใช่เลยฮะ เหมาะสำหรับที่จะลองงานพวก คือเวทีแบบเนี้ยมันเหมาะสำหรับที่จะใช้แบบพวก อาจจะเป็น background ในตอน การแสดงหรือถ้ากล่าวรายงานก็เป็น background ตอนกล่าวรายงานก็แบบเนี้ยตั้ง งขึ้นนานๆหน่อยแล้วก็เป็นตรา เป็นตราของ Asian Games นานๆขึ้นนานพอสมควรครับ ก็แล้วแต่นะฮะ โฟนล็อกก็จะลองลงพวกพิธีเปิดปิดกีฬาดูนะฮะ เพราะว่า ทำคอนเสิร์ตมามากแล้วทำไมไม่ลองพิธีเปิดปิดกีฬาดูบ้างล่ะ คุณทำได้ยิ่งใหญ่เหมือนกันนี่ แต่ผมขออะไรอย่างนี้นะ ผมก็หัว create พอสมควร ผมก็อยากจะลองงานพวก ออกแบบพิธีเปิดปิดกีฬาเหมือนกันนะฮะ งานออกแบบพิธีเปิดปิดกีฬาเนี่ย ไม่ใช่กำกับนะ สำหรับผมเนี่ยผมว่า ถ้าผมทำผมว่าน่าจะพลิกโลกเผลอๆพลิกโลกเลยหรือเผลอๆอาจจะทำให้สุ สุภวัฒน์หรือสุภักษรหมดยุคเลยก็เป็นได้ฮะ นี่ความคิดเห็นส่วนตัวถ้าผมทำได้ก็ถือว่าเก่งมากฮะ ก็ถือว่า ใช้ได้ฮะสำหรับผม วันนี้ก็ไม่ตอนแรกจะ hang out แต่ตอนนี้ผมเริ่มเปลี่ยนใจแล้วครับ เพราะว่าถ้า hang out อาจจะเกิดทะเลาะกันหรืออาจจะพูดไม่รู้เรื่องเพราะว่าผมภาษาอังกฤษพอได้แต่ว่าอาจจะ พอได้แต่ไม่มากฮะก็ขออภัย อาจ จะต้องรออาจจะต้องเนี่ยฮะ ยกล้มเลิกการ Livestream ในครั้งนี้ไปนะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับขอ บอกเลยครับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ผมขออยากให้หนึ่งบริษัท หนึ่งโฟนล็อกลองทำพิธี สรุปง่ายๆคือหนึ่งถ้าเชียงใหม่ไม่ได้พัทยาดีที่สุด สองถ้า พิธีเปิด จะจัด แนะนำให้โฟนล็อกทำครับ ให้โฟนล็อกมาลองทำครับ สามคือถ้าผม จะ ถ้า สมมุติว่าจังหวัดใดได้ยังไง ถ้า คิดว่าความสามารถผมจากการพูดนี้เพียงพอคุณเชิญผมไปทำงานตรงนี้ได้ได้นะฮะผม ยินดีเสมอที่จะ ตอบว่าทำ โอเคครับก็และ ที่สำคัญถ้าสมมติว่าดีจริงเนี่ยผม จะ ดีถ้าเป็นโฟนล็อกจริงๆโอเคผมยอมกล้า อยากเห็นก็ไม่รู้นะว่าโฟนล็อกจะยอมเข้าไปร่วมงานนี้หรือไม่นะฮะก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ ติดผิดพลาดประการใดเดี๋ยวขออภัยณที่นี้นะฮะเดี๋ยวก็ ย้อนหลังบน YouTube นะฮะ ยูทูบ ดอท คอม สแลช มาเนวิส นะครับสวัสดีครับ